พรรคใหม่ขอถอนตัวหลังเจอกระแสถล่มเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกูไม่เอาพรรคใหม่ทำให้พรรคก้าวไกลเสียงโหวตลดลงจาก สามร้อยสิบสี่ เสียง เป็น สามร้อยสิบสาม เสียง วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรคใหม่ออกแถลงการถึงจุดยืนมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ภายหลังการถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลซึ่งมีผู้วิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์จำนวนมาก ถึงท่าทีของแกนนำจนเกิดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกูไม่เอาพรรคใหม่ในทวิตเตอร์ตามที่ปรากฏในสื่อออนไลน์ว่า พรรคใหม่มีนโยบายแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ให้เป็นโทษที่รุนแรงขึ้นหรือประหารชีวิตนั้นพรรคใหม่ขอแถลงว่า พรรคใหม่ไม่มีนโยบายแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ให้เป็นโทษที่ร้ายแรงขึ้นหรือโทษประหารชีวิตแต่อย่างใด โดยพรรคใหม่มีนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการสุจริตเท่านั้น ทั้งนี้พรรคใหม่จะกำชับและตักเตือนกรรมการบริหารพรรคที่พูดถึงในสื่อสังคมออนไลน์ต่อไปพรรคใหม่ต้องขออภัยในคอ ความเข้าใจคลาดเคลื่อนมาณที่นี้ด้านนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลเปิดเผยในฐานะผู้จัดการตั้งรัฐบาล ว่าขณะนี้พรรครวบรวมเสียงได้ สามร้อยสิบสาม เสียง ถือว่ามีเพียงพอและมั่นคงแล้วตามหลักการประชาธิปไตยสากลทั่วไป ดังนั้นหลังจากนี้จะเดินหน้าคุยกับสว ต่อเพื่อทำความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วพาบ้านเมืองไปต่อตามครรลองประชาธิปไตยไม่ไปสู่ทางตัน โดยจากที่ตนได้พูดคุยกับสวจำนวนหนึ่งหลายท่านมีความกังวลเรื่องทิศทางนโยบายต่างประเทศ การรักษาสมดุลของไทยในเวทีการเมืองโลกและสว ไม่ต้องการเห็นรัฐบาลชุดใหม่ทำให้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองเพิ่มขึ้น เมื่อได้พบกันและอธิบายจุดยืนและแนวทางของพรรคก้าวไกล ทางสวก็เข้าใจมากขึ้น ทั้งนี้พรรคก้าวไกลเสียงโหวตลดลงจาก สามร้อยสิบสี่ เสียงเป็น สามร้อยสิบสาม เสียงเกิดจากการที่พรรคใหม่ถอนตัว โดยขณะนี้เหลือพรรคที่ร่วมจัดตั้งรัฐบาล แปด พรรคเท่ากับวันที่แถลงจัดตั้งรัฐบาลครั้งแรก